ถ้าเราไม่สะดวกไปทำบุญตักบาตร แล้ววานให้คนอื่นไปทำแทน ใครจะได้บุญมากกว่ากันคะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยทั่วๆไปเจ้าของทาน ก็ย่อมได้บุญมากกว่า แต่ มีเงื่อนไขที่สำคัญที่ควรจะต้องทราบกันก่อนนะครับว่า องค์ประกอบที่จะทำให้การทำทานได้อานิสงส์มากหรือว่าได้บุญมากนั้น ต้องมีองค์ประกอบ 4 ประการด้วยกันครับ 1 ก็คือทานบริสุทธิ์ 2 ผู้ให้บริสุทธิ์ 3 เจตนาบริสุทธิ์ และ 4 ผู้รับบริสุทธิ์ หมายความว่าอย่างไรครับทานที่บริสุทธิ์หมายความว่าของที่จะเอาไปทำบุญตักบาตรนั้น เราได้มาโดยสุจริตโดยชอบธรรมไม่ได้ไปลักไม่ได้ไปขโมยใครเข้ามา เราเป็นเจ้าของของทานนั้นเอง 2 ผู้ให้มีศีลอย่างน้อยก็ศีล 5 รักษาบริบูรณ์ จะสังเกตว่าก่อนที่เราจะทำบุญในโอกาสทั่วๆไปเขาจึงนิยมรับศีลกันก่อน 3 เจตนาบริสุทธิ์ เจตนาก็คือความตั้งใจดี ก่อนให้ขณะให้หลังให้ไม่รู้สึกนึกเสียดาย มีเจตนาที่จะบำรุงพระศาสนาถวายกำลังแด่พระสงฆ์ และ 4 ผู้รับมีศีลบริสุทธิ์ ยิ่งพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญมีศีลบริสุทธิ์ยิ่งได้อานิสงส์มาก เพราะฉะนั้นเจ้าของทานถ้าเกิดว่ามีองค์ประกอบครบทั้ง 4 ก็ได้บุญมากแม้ไม่ได้ไปทำด้วยมือของตนเองก็ตาม ส่วนผู้ที่รับ ไปทำบุญตักบาตรแทน แม้จะไม่ใช่เจ้าของทาน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนมีศีล เป็นคนมีเจตนาที่ดี มีความตั้งใจอันดี มีความศรัทธา มีความเลื่อมใส และผู้รับก็เป็นผู้มีศีลด้วย ก็ได้อานิสงส์มากเหมือนกัน สรุปแล้วผู้ที่รับหน้าที่รับธุระไปทำบุญตักบาตรแทน ก็ได้บุญในข้อที่ว่าขวนขวายในกิจอันชอบเขาเรียกว่าไวยาวัจจมัยอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าผู้ให้มีเจตนาดีจริงหรือไม่ ถ้าเกิดว่าสักแต่ว่าให้ไม่ได้สนใจใยดี สั่งให้คนไปทำบุญตักบาตรแทน ตนเองก็ไม่ได้นึกถึงทานนั้นเลย ไม่ได้มีเจตนา ที่ ตั้งใจจะทำบุญทำทานสละละความโลภความตระหนี่อย่างแท้จริงเลย อย่างนี้ก็อานิสงส์น้อยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ทุกๆท่านมีกำลังใจในการทำทานนะครับ แม้ไม่มีโอกาสไปทำบุญตักบาตรเอง เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็ฝากปัจจัยให้ใครสักคนหนึ่งดำเนินการทำบุญตักบาตรให้ในโอกาสต่างๆ ก็ถือว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มากเช่นเดียวกัน ก็ขออนุโมทนาสาธุทุกท่านนะครับ